ครับ สวัสดีครับ เจริญทรัพย์มหาเฮงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลองงานนะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวสะกิดแทงหกลูกใสนะครับ ขนาดห้าคูณครึ่งนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ เหมือนเดิมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับผม นี่นะครับ พอขึ้นหกเครื่องมันก็จะสั่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นหกเครื่องก็จะสั่นนะครับ โอเค แค่นี้เอง นี่นะครับ ไฟติดเครื่องสั่นนะครับ พอเราพอเราปิดฝานะครับ พอขึ้นหน้าหกปุ๊บเครื่องจะสั่น ตัวนี้เราเก็บไว้ที่มือเรานะครับ หน้าหกมันก็จะส่งสัญญาณไปยังเครื่องนะครับ ใช้ได้เฉพาะเครื่องนี้และชุดนี้นะครับนะครับ แล้วก็ถ้าเอ่อตัวนี้เราใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกง หรือจะใส่ไว้ตรงไหนกระเป๋าเสื้อแล้วแต่เรานะครับ โอเค ลองงานให้เรียบร้อยพร้อมจัดส่งครับ ถ้าท่านอื่นสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ครับ แอท เจ เอช พี แปด แปด ศูนย์ แปด จี นะครับ ส่งทั่วไทยนะครับ ต่างประเทศก็ส่งนะครับ ของเรามีช่างทำเองนะครับ งานของแท้คุณภาพนะครับ ขอบคุณครับ